กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ ป่าเห็ดเผิ้งประเทศอังกฤษว่าซั่นออกไป เบิ่งดูค่ะ สองข้างทาง ฮกอยู่ว่าซั่น ฮกปานว่าขนหมออ้อยทันได้โกนเอาโลดจ้า บ่แม่นขนหมออ้อยละค่ะ ขนยุพดีนี่แหละค่ะ ทันได้โกนอยู่ว่าซั่นออกไป ฮกอยู่ค่ะ อันนี้ป่าเห็ดเผิ้งประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งกันเลยค่ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดตายเบื่ออีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งามอยู่เด้อค่ะ เห็ดเผิ้งบ่มีหรอกค่ะ มีแต่เห็ดอันกินบ่ได้นี่ละเต็มอยู่ เต็มป่าเต็มเขาอยู่ค่ะ อันนั้นมูลสัตว์เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ป่าเห็ดเผิ้งอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดี เบิ่งดูค่ะ ป่าทึบว่าแม่นป่าอีโมะโอโลด โอ้ ว่าแม่นป่าอีโมะ ป่าละเมาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ฉันเข้าไป ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ นี่เห็ดอีกชนิดหนึ่งค่ะ เขาเอิ้นว่าเห็ดตะปูพิษ อีเห็ดพิษเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า สีสันบ่เป็นตากินเนาะค่ะเนาะ ข้างในแหล่อือขือค่ะ แม่นจิ๋มนางสีดา ไปเบิ่งกันต่อเลยค่ะ นี่อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า บรรยากาศป่าเห็ดเผิ้งค่ะ แต่ว่าทันได้ออกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเสียเวลาถิ่มซื่อๆ ค่ะ ขี่รถตั้ง 30 นาที ไปอีก 30 นาที ผู้ลางคนไป 2-3 ชั่วโมงพุ้นจ้า ทางนี้ไปกลับชั่วโมงหนึ่งก็จ่มละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาส่ำนี้ พอส่ำนี้แล้วเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ ปลายเดือนอิหยังนี่ เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งทันได้เกิดค่ะ ประเทศอังกฤษทางตอนใต้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดมีฮีงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ